สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่าครับ นี่คือช่องผมเองนะครับ เจ้าแดงครับ yak dd นะครับ เรื่องราว story ต่างๆ ในสโมสรลิเวอร์พูลหรืออาจจะเป็นโลกของฟุตบอลนะครับ ก็พยายามหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้เป็นประจำนะครับ ฝากกด subscribe กันด้วย กดไลค์กันด้วยนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยหยิบยกเรื่องของตำนานคนหนึ่งครับ ผมเชื่อว่าในยุคแบบ แปดสิบ เก้าสิบ นี่คงแบบเป็นหนึ่งใน ขวัญใจของ The Kop ว่าแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่านี่คือนักเตะที่มีลีลารวดรายแบบแพรวๆมาก เท้าซ้ายนะฮะ เลี้ยงกระชากหยุดแล้วไปนะครับ ปั่นโค้ง ปั่นไซโป้งไซก้อยนะครับ มีครบหมด ทักษะยอดเยี่ยมมาก นั่นคือจอห์น บาร์นส์ครับ เขายอมรับว่ามันอดไม่ได้หรอกครับ ที่จะรู้สึกไปกับมัน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า คุณจะต้องเอาตัวเองเนี่ยไปยึดติดกันอยู่ตรงนั้น จิตใจของมนุษย์เนี่ยมันมีความเหลื่อมล้ำมันมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่แล้วครับนี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้น เขายินดีเขาสนับสนุนนะครับในโครงการแคมเปญต่างๆว่าเออจะไม่มีเรื่องเหยียดผิวในสนาม Black Lives Matter อะไรพวกนี้นะครับเขาเห็นด้วยทุกอย่าง แต่ในความจริงคือมันเป็นไปไม่ได้ครับ นี่คือในระดับตำนานจริงๆนะครับและสำคัญคือชีวิตเขาสนใจตรงที่ว่า ฝ่าฟันอุปสรรคในฐานะการเป็นนักเตะผิวดำเนี่ย ในยุค แปดสิบ ที่ กระแสเหยียดผิวมันรุนแรงเหลือเกินจอห์น บาร์นส์ผ่านมาได้อย่างไร ย้อนกลับไปนะฮะบาร์นส์เนี่ยจริงๆเกิดที่คิงสตันครับประเทศจาเมกาคุณพ่อเขาเป็นทหารครับ ชื่อว่าเคนบาร์นส์นะครับจริงๆแล้วเป็นคนทรินิแดดแอนด์โทเบโกนะฮะเป็นทหารแล้วก็เข้ามาประจำการที่จาเมกาแล้วก็เจอกับคุณแม่ของจอห์นบาร์นส์ที่จาเมกานะครับชื่อจอห์นเนี่ยก็มาจากว่าอ่าอ่ามาจากจอห์นชาลครับจอห์นชาลเป็นนักเตะทีมชาติเวลส์ครับ สมัยแบบโอ้ยุคห้าสิบ หกสิบอะไรนู่นนะครับคือเป็นตำนานของทีมชาติเวลส์เลยนะครับ แล้วเคนบาร์นส์เนี่ยนอกจากจะเป็นทหารแล้วก็ยังเป็นคนที่รักกีฬานะครับมีทีมฟุตบอลในระดับสมัครเล่นอยู่ในกรมทหารของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นเป็นคนที่หลงใหลฟุตบอลแล้วก็อีกกีฬาที่เล่นก็คือสควอชนะครับ จนกระทั่งตอนที่จอห์นบาร์นส์อายุสิบสองปีครับ ครอบครัวก็โยกย้ายมาอยู่ที่ลอนดอน เพราะว่าคุณพ่อต้องมารับตำแหน่งนะฮะเป็น ทหารประจำการของจาเมกาในอังกฤษนะครับประมาณนั้นเพราะว่า จาเมกาก็เป็นหนึ่งใน อาณานิคมของอังกฤษอยู่แล้วก็ย้ายมาทำงานที่นี่ ชีวิตเขาเริ่มต้นจากตรงนั้นครับ อยู่อังกฤษได้แค่ห้าปี ก็ได้รับการคัดเลือกเข้าสู่ชุดเยาวชนของวัตฟอร์ดครับ ในตอนอายุสิบเจ็ดปีและหลังจากนั้นก็ตำนานก็เกิดขึ้นครับ เขากลายเป็น เพชรเม็ดงามที่ แฟนๆของวัตฟอร์ดรักมากครับทรงผมแบบแอฟโรมาเลยฟูมาเลยฮะในยุคนั้นนะครับเท้าซ้ายฉมังมากครับลีลาลากเลื้อยสวยงาม มันดูแล้วเหมือนแบบคนเต้นบัลเล่ต์ ลากกระชาก จิ้มวิ่งหลอกวิ่งอ้อมคือยุคนั้นเป็นเรื่องที่มันใหม่มากครับทักษะหรือว่าเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวแบบนั้นซึ่งจอห์นบาร์นส์เล่นได้อย่างแบบ เนียนตามากครับปีแปดสี่เนี่ยพาวัตฟอร์ดไปถึงรองแชมป์ เอฟ เอ คัพ แล้วก็ได้ลุ้นแชมป์ ลีกสูงสุดในดิวิชั่นหนึ่งด้วยนะครับในยุคของเกรแฮมเทเลอร์นะฮะผู้ล่วงลับไป เกรแฮมเทเลอร์ต่อมาก็ได้ก้าวไปถึงเป็นผู้จัดการทีมทีมชาติของอังกฤษนะครับจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ ลิเวอร์พูลก็ซื้อตัวเข้ามาในราคา เก้าแสน ปอนด์นะครับ แล้วก็ถูกยกย่องแจ้งเกิดในยุคนั้นเนี่ย เอียนรัชเพิ่งย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสครับ ทำให้ลิเวอร์พูลสามประสานในแดนหน้าเนี่ยก็จะมีจอห์นบาร์นส์มีจอห์นอันดริชมีปีเตอร์เบียสลีย์โอ้โห เป็นสามประสานที่ สุดเดือดมากในซีซั่น แปดเจ็ด แปดแปด นะครับเพราะปี แปดแปด เนี่ยเอียนรัชก็กลับไปละ <laughs> นะไปอยู่ยูเวนตุสได้หนึ่งปีก็กลับมาอยู่ที่ลิเวอร์พูลเหมือนเดิม แต่เป็นช่วงเวลาที่เจ๋งมากๆครับแล้วถ้าใครได้เริ่มดูฟุตบอลในยุคนั้นเนี่ยคือภาพจำของจอห์นบาร์นส์มันจะเป็นแบบ ได้บอลริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็เลี้ยงจี้เลี้ยงจี้เปลี่ยนจังหวะความเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บฉับพลันนะฮะล็อกหลบไปนะครับแล้วก็เหมือนวิ่งจะไม่เร็วครับเหมือนวิ่งจะไม่เร็วแต่ว่าทุกครั้งที่พาบอลผ่านเนี่ยนะฮะ จังหวะดี สปีดต้นแบบห้าหลาสิบหลาเนี่ย มันสามารถเอาชนะกองหลังได้อย่างแบบเฉียบขาดมากแล้วสามารถเปลี่ยนแปลง จากโอกาสให้ไปเป็นสู่ประตูเนี่ย ผมว่ามันมีความมหัศจรรย์อยู่ในตัวครับ หลายๆคน เด็กของลิเวอร์พูลหรือนักเตะลิเวอร์พูลที่เติบโตขึ้นมาในยุคหลังก็ยอมรับว่าจอห์นบาร์นส์เป็นหนึ่งในหนึ่งใน ขวัญใจของพวกเขานะครับ เคยมีการโหวตนะว่า นักเตะที่ดีสุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลนะโดยแฟนๆโหวตนะครับ จอห์นบาร์นส์ติดใน top ห้านะครับอันดับหนึ่งเป็นเคนนี่ ดัลกลิชครับอันดับสองเป็นสตีเวนเจอราร์ด อันดับสามเป็นเอียนรัชอันดับสี่เป็นร็อบบี้ฟาวเลอร์แล้วก็จอห์นบาร์นส์เป็นอันดับที่ห้า ช่วงที่พีคก็คือ ช่วงประมาณ สามสี่ ปีแรกที่อยู่กับลิเวอร์พูลครับ แปดเจ็ด แปดแปด ก็ได้แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งนะแปดเก้าได้ เอฟ เอ คัพ เก้าสิบก็ได้แชมป์ ดิวิชั่นหนึ่งครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็มีปีเก้าสองที่ได้ เอฟ เอ คัพ แต่พอหลังจากปีเก้าสองเนี่ยอาการบาดเจ็บมันเริ่มเล่นงานครับ ช่วงที่พีคก็คือปี เก้าสิบ ครับ ยิงไป ยี่สิบแปด ประตูทุกรายการเป็นดาวซัลโวประจำทีมนะฮะ แล้วเป็นดาวซัลโวของดิวิชั่นหนึ่งในปีนั้นด้วยคือ ยี่สิบสอง ประตู แต่หลังจากนั้นก็ ค่อยๆมีการบาดเจ็บตรงข้อเท้าครับเยอะมาก ก็เลย ค่อยๆเปลี่ยนบทบาทตัวเอง จากตัวริมเส้นที่มีความเร็ว กระชากลากเลื้อยสวยงามขยับเข้ามาเล่นตรงกลาง ถ้าใครจำมันได้เนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะฮะที่ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์ลีกคัพโคคาโคล่าลีกคัพ ในระบบ สาม ห้า สอง นะครับยุคของรอยเอเวนส์ ตรงกลางเนี่ยจอห์นบาร์นส์ก็เข้ามาเล่นตรงกลางแหละเล่นร่วมกับเจมี่ เรดแนปป์แล้วก็สตีฟแม็กมานามานที่เป็นตัวฟรีนะ คือไม่ได้พิงพิงเชือกอยู่ริมเส้นละเข้ามาใช้มันสมองเนี่ยฮะการออกบอลการตัดสินใจวิสัยทัศน์ในการเปิดบอลนะฮะ ก็เป็นประโยชน์ให้กับสโมสรไป จากปี แปดเจ็ด ถึงปี เก้าเจ็ด ครับอยู่กับสโมสร สิบ ปีครับ นี่คือตำนานอย่างแท้จริงครับก่อนจะย้ายไปอยู่กับนิวคาสเซิลสองปีนะฮะแล้วก็มาอยู่กับชาร์ลตันอีกอีกแป๊บๆนะ แล้วก็เลิกเล่นไป ภาพความทรงจำเยอะแยะมากมายครับ ถ้าในทีมชาติอังกฤษ ก็จะเป็นประตูที่โซโล่เดี่ยวยิงบราซิลในมาราคาน่า สมัยนั้นยังผมยังแอฟโรอยู่เลย ลากเลื้อยแล้วก็ยิงแบบโอ้โห เอาแบบว่าคนแซมบ้าแบบช็อกไปเลยว่าเฮ้ยนักเตะอังกฤษมีแบบนี้ด้วยเหรอนะครับตอนแรกภาพจำอังกฤษก็จะเป็นพวกแบบ เล่นหนักเล่นลูกกาอากาศตัวใหญ่อะไรประมาณนั้นแต่บาร์นส์มาแบบว่า สะโพกพริ้วไหวมากนะฮะปีกนิลกาฬนี่คือฉายาของเขา หรือ ฟรีคิก ในประตูสำคัญสำคัญหลายๆครั้ง ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็มาจากจอห์นบาร์นส์ ทั้งแอสซิสต์ทั้งยิงเอง ทอมฟินนี่นะครับคนนี้เป็นอดีตทีมชาติอังกฤษ ยุคโหยุคห้าสิบเลยเลยบอกว่าร้อยปีครับในหนึ่งชีวิตช่วงชีวิตของคนเราเนี่ย คุณจะได้เห็นนักเตะอย่างจอห์นบาร์นส์สักครั้ง ผมว่านี่เป็นคำชื่นชมที่มันมันมันชัดเจนมาก แล้วก็เป็นการเคารพ ให้กับนักเตะคนหนึ่งจากตำนานอีกคนหนึ่ง แต่เชื่อไหมครับว่า ตลอดชีวิตการเป็นนักฟุตบอลนะครับ นอกจากจะประสบความสำเร็จในในสนามแล้ว มีเสียงชื่นชมต่างๆอุปสรรคสำคัญที่เขาต้องเจอก็คือ เรื่องของการเหยียดสีผิวเนี่ยแหละครับ อย่างที่บอกครับ ตอนที่เขาย้ายมาเนี่ยเขาเจอตั้งแต่แรกเลยครับอายุสิบสองปีเจอเสียงนู่นนี่นั่นแต่ มันอาจจะมีความโชคดีอยู่เล็กๆตรงที่ว่าครอบครัวของเขาเนี่ยพื้นฐานดีอยู่แล้ว พูดตรงๆคือ มีฐานะที่ดีแหละนะครับฐานะทางการเงินด้วยฐานะทางสังคมด้วยคุณพ่อเป็นทหารยศใหญ่เลยระดับนายพลนายพลแบบนั้น อยู่ในครอบครัวอยู่ในกรอบป้องกันที่ดี แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่เมื่อคุณลงสนามนะครับ มันไม่มีใครไปสนใจเลยครับว่าคุณจะรวยมาจากไหนคุณจะมาจากครอบครัวแบบไหนถ้าเห็นเป็นผิวดำ คุณโดน ซึ่งวิธีการรับมือของจอห์นบาร์นส์ เรียบง่ายไม่ซับซ้อนครับ เขายอมรับว่ามันอดไม่ได้หรอกครับ ที่จะรู้สึกไปกับมัน แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่า คุณจะต้องเอาตัวเองเนี่ยไปยึดติดกันอยู่ตรงนั้น ในขณะที่คนอื่นเวลาเจอเสียงเหยียดผิวแบบนี้ครับไอ้ดำไอ้มืด เดือดดาลไม่ยอม ว่าอย่างนั้นยังไงอย่างนี้ได้ไงออกมาพูดคุย แต่สิ่งที่จอห์นบาร์นทำก็คือ ยักไหลกับมันครับ โอเค คำหนึ่งที่เขาพูดมันก็คือแบบว่า คือถ้าแปลเป็นไทยคือประมาณว่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้หรือโอเคได้เดี๋ยวมึงเจอกู คือคำนี้มันหมายความว่า สิ่งที่มันจะแก้ไขได้ สิ่งที่มันจะทำให้เสียงพวกนี้มันเงียบลงได้ คือผลงานของตัวเองครับ ไม่ว่าคนอื่นจะ คิดกับคุณอย่างไรไม่ว่าคนอื่นจะพูดถึงกับคุณอย่างไรไม่ว่าจะเป็นในแง่บวกหรือลบ มันไม่ใช่ปัญหาของคุณเลยครับจอห์นบาร์นบอกนี้นะฮะจอห์นบาร์นบอกมันไม่ใช่ปัญหาของของของตัวเราเลย มันเป็นเรื่องของเขา ก็ในเมื่อเขาคิดเขาพูดแบบนั้นเขาก็ต้องอยู่ตรงนั้นไป ยกเว้นแต่ว่าคุณจะเอาไอ้คำพูดเหล่านั้นเนี่ย มาเก็บไว้มาแบกไว้มาคิดเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่เขาไม่แนะนำ ภาพจำคือที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นภาพคลาสสิกมากคือเกม Merseyside Derby Match ครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แฟนเอเวอร์ตันขว้างกล้วยลงมา ด่าเป็นลิงเป็นอะไรเงี้ยนะครับเสียง ทำท่าเป็นลิงขว้างกล้วยลงมาให้ปึ้ง สิ่งที่จอห์นบาร์นทำรู้ไหมครับว่าคืออะไร ใช้ปลายสตั๊ดนะครับ เขี่ยไอ้กล้วยเนี่ยกลับหลังออกข้างสนามไป แล้วก็เล่นต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วมันมีคนจับภาพตรงนั้นได้ด้วยครับว่าจังหวะที่เขาเขี่ยเขี่ยกล้วยทิ้งกล้วยลอยออกไปนอกสนามมันเป็นภาพแบบ สำหรับผมนะมันเป็นภาพการต่อต้านเสียงเหยียดผิวหรือ การเหยียดเชื้อชาติพวกนี้ อย่างเจ๋งมากอ่ะ มันจบอยู่ในภาพเดียวเลยนะครับ เมื่อคุณโดนด่าเมื่อคุณโดนเสียงเย้ยหยันโดนดูถูก อยู่ที่ตัวเองครับ ทั้งหมดอยู่ที่ตัวเองเลยว่า คุณรับ เอามันกลับมาหรือคุณไม่สนใจมัน ถ้าคุณไม่สนใจมัน แล้ว ทำงานของตัวเองให้มันดีที่สุดโชว์ผลงานในสนามให้มันดีที่สุดไอ้เสียงพวกนี้เดี๋ยวมันก็จะเงียบไปเอง จอห์นบาร์นเคยถูกค่อนขอนนะครับว่าเป็นพวกแบบ เป็นผู้ยอมอภัยให้กับให้กับการเหยียดผิวอะไรประมาณนั้น ซึ่งเขาก็บอกว่า แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ ให้แบบ เออ มึงอย่ามาด่ากูนะหรือ อย่ามา พูดแบบนี้กับผมนะอะไรประมาณนั้นเหรอ จอห์นบาร์นบอกเป็นเรื่องไร้สาระ มันเป็นเรื่องที่มันแก้ไขไม่ได้ จิตใจของมนุษย์เนี่ยมันมีความเหลื่อมล้ำมันมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่แล้วครับนี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้น เขายินดีเขาสนับสนุนนะครับในโครงการแคมเปญต่างๆว่าเออจะไม่มีเรื่องเหยียดผิวในสนาม Black Lives Matter อะไรพวกนี้นะครับเขาเห็นด้วยทุกอย่าง แต่ในความจริงคือมันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่มันจะหายไปจากโลกนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องมีอยู่แล้วมันต้องมีอยู่แล้ว และในเมื่อมันมีขึ้นมันเกิดขึ้นมาแล้ว คุณต้องอยู่กับมันให้ได้แล้วต้องรับมือแล้วมีปฏิกิริยาตอบโต้ในทางที่ถูกต้อง ซึ่งสำหรับตัวเขาก็คือ ลงสนามไปแล้วยิงแม่ง เสียงพวกนี้จะเงียบไปเอง ผมรู้สึกว่าเออมันเป็นวิธีการที่ ตาต่อตาฟันต่อฟันดีนะครับคุณจะไปคาดหวังว่าไม่ให้คนอื่นมาด่าเราไม่ให้คนอื่นมานินทาเราไม่ให้คนอื่นมาพูดถึงเราในแง่ลบ มันห้ามไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำแบบที่จอห์นบาร์นทำครับ ได้เดี๋ยวกูโชว์ให้ดูได้เดี๋ยวมึงต้องเงียบเอง เพราะกูเก่งกว่าพวกมึง แค่นั้นเลยครับ ง่ายมาก วิธีการง่าย แต่รู้ครับว่าในการลงมือทำ มันอาจจะยากหน่อย แต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะเราเห็นตัวอย่างมาแล้วครับว่าจอห์นบาร์นส์ทำได้ครับ ไอดอลขวัญใจในวันที่ผมเจอเขาครั้งแรกนะโอ้โหตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากขนลุกเลยว่าโอ้โหเจอจอห์นบาร์นส์นะครับ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งแง่มุมเล็กๆครับจากนักฟุตบอลที่เราสามารถเอามาปรับใช้ได้ คุณห้ามคนอื่นไม่ได้ครับ แต่คุณ ดำเนินชีวิตของตัวเองได้ครับ แล้วมันจะทำให้ทุกคนยอมรับ ในตัวเราจากผลงานจากฝีมือของเราจริงๆนะครับ โอเคคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับคิดถึงจอห์นบาร์นส์กันไหมนะครับคิดถึงสะโพกอันอวบอันนั้นไหมคิดถึงเท้าซ้ายอันแพรวๆนั้นหรือเปล่านะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยใครทันไม่ทันคอมเมนต์เข้ามาบอกด้วยนะนะครับผมว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ที่น่าศึกษามากกับชีวิตของเขานะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณด้วยนะครับใครยังไม่กด subscribe ฝากกดด้วยนะนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด see first กดให้หมดเลยนะครับขอบคุณมากๆสำหรับพวกเราผมเต็มที่เสมอนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องของผมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ